เคยมีความรู้สึกเราอยากจะทำอะไรสักอย่างในชีวิตไหมอยากจะทำแบบเนี้ยแบบเนี้ยแต่ว่าเรายังหาลู่ทางไม่ได้เรายังไม่รู้จักแนวตัวเองว่าจะไปทางไหนอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วแพรก็ไปเจอจุดนั้นทุกคนแพรก็เลยไปพอจุดจุดนั้นเลยค่ะ ไปเจอจุดนั้นเลยจุดที่มันอยู่บนเส้นเป็นคำถามที่ว่าถ้าเราอยากจะทำแบบนี้เราจะไปต่อยังไงนะคะแล้วเราก็โชคดีเราโชคดีตรงที่เวลาที่เราศึกษาใน YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะชอบการพัฒนาตนเองเราก็จะชอบคอนเทนต์ประมาณการพัฒนาตนเองการอ่านหนังสือหรือว่า หนังสือเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะจะชอบอะไรแนวนี้นะคะ แล้วก็ความโชคดีของเราในวันที่เราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างในชีวิตซึ่งมันเป็นจุดเปลี่ยน นะคะมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตทุกคนถ้าใครเจอปัญหาอยู่ตอนนี้แพรบอกได้เลยว่านั่นมันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณแล้วมันจะพาคุณไปจุดที่ดีขึ้นแล้วคุณจะเห็นศักยภาพในตนเอง แพรบอกได้เลยนะคะแพรบอกได้เลยว่าทุกๆจุดเปลี่ยนของชีวิตที่มันมีเรื่องราวต่างๆนานามาให้คุณตัดสินใจเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณจะเห็นศักยภาพตนเองที่มันเยอะขึ้น แพรพูดคำนี้ได้เลยนะคะแพรพูดคำนี้ได้เลยเพราะว่าแพรผ่านมันมานะคะ ถ้าเป็นคำศัพท์คำคมเนี่ยคือเรียกว่าฟ้าหลังฝนน่ะเราเคยได้ยินคำว่าฟ้าหลังฝนใช่ไหมสำหรับตัวแพรเองนะ คำว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยมันคือในวันที่ เราไม่มีอะไรอะ เราจะรู้ว่าเรามีอะไรนะคะ ในวันที่เราไม่มีอะไร ตอนนั้นคือช่วงตกงาน หลายๆอย่างเลยค่ะในชีวิต <laughs> นะคะเราก็ไปถึงจุดนั้นล่ะ จุดที่เรารู้สึกว่าเราสับสนในชีวิตนะคะแต่ว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบ ไม่ชอบขยายสิ่งพวกนี้นะคะไม่ชอบขยายสิ่งพวกนี้ พอในวันที่เราไม่เหลืออะไรเราไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เราจะเห็นว่า ตัวตนของเราอ่ะ มีอะไรนะคะ เราเห็นชัดเจนเลย เราก็เริ่มมาเปิดเพจเราก็เริ่มมาหาความรู้เราก็เริ่มเรียนคอร์สออนไลน์เราเริ่มอะไรสารพัดวิธีนะคะ ตอนแรกมันทำกล้าๆกลัวๆเห็นไหมในช่วงแรกอะทำคอนเทนต์ในการที่ พูดนะคะเป็นหนังสือเสียงอย่างนี้บ้างนะคะ เพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยหลีกเลี่ยงหน้ากล้องให้ได้เยอะที่สุดแต่เราอยากทำอ่ะเราจะต้องหาแนวทางนะคะอันนี้คือตัดสินใจแล้วตัดสินใจจะลงมือทำแล้วแต่ว่าอยากหาแนวทางตนเองอ่ะอยากหาแนวทางตนเองจังเลยแต่กลัวกล้องมากเลยกลัวจนกระทั่ง วันหนึ่งก็ เริ่มละในการ ทำหนังสือเสียงนะคะ อ่านหนังสือเสียง ลงช่อง YouTube พอมันทำไปทำมาเนี่ย คำพูดที่พูดเนี่ย มันเริ่ม รู้ว่าเฮ้ย เริ่มพูดได้คล่องขึ้นแล้วนะคะ พอมันเริ่มมีความรู้เนี่ย มันก็เริ่มมีสิ่งที่จะพูดแล้ว เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราไม่มีอะไรสะสมอยู่ในหัวไงพอเราจะมาพูดเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร แต่พอเราอ่านเยอะๆ เราฟังมาเยอะๆ เราฟังโน่นฟังนี่ เราเห็นแนวทาง เราลงมือทำ เราเห็นแนวทาง เราเราเห็นแล้วว่ามันต้องไปอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เราก็เริ่มต้นด้วยสเต็ปแรกนะคะ คือปฏิบัติการ ยี่สิบแปด วันมหัศจรรย์ของชีวิต ปฏิบัติการแรกนะคะ ยี่สิบแปด วันมหัศจรรย์ของชีวิต ทำไมต้องทำอันนี้รู้ไหมคะ ทำไมต้องทำอันนี้รู้ไหม ทำไมต้องทำ ทำไมต้องทำอันนี้ เพราะหนึ่ง นะคะ หนังสือที่เรามาอ่านเนี่ย เป็นหนังสือระดับโลก คนระดับโลกนะคะ แล้วเป็นหนังสือที่ขายดีมาก แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนมาก เราเลือกหนังสือเล่มนี้ เพราะว่ามันมีการปฏิบัติการอยู่ในนั้นประมาณ ยี่สิบแปด วัน และข้อที่สอง การทำอะไรเกิน ยี่สิบแปด วันมันจะกลายเป็นนิสัย การทำอะไร ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด วันมันจะกลายเป็นนิสัยเราอัตโนมัติ แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใส่ใจมันมากน้อยแค่ไหน คุณจะเชื่อมันหรือเปล่า คุณจะเชื่อศักยภาพในตัวของคุณหรือเปล่านะคะ แต่การทำอะไรที่เกิน ยี่สิบเอ็ด วันหรือ ยี่สิบแปด วันนะมันจะข้ามผ่านช่วงที่มันกลัวนะคะ มันจะข้ามช่วงที่มันกลัวไปแล้วนะคะ มันกลายเป็นว่าช่วงนั้นละค่ะ มันเป็นช่วงที่ฝึกฝนนะคะ แล้วหลังจากนั้น แพรก็เริ่มเห็นแนวทางตนเอง พอเราพูดเก่งมากขึ้นใช่ไหม ไอ้การที่เราตั้ง ยี่สิบแปด วันขึ้นมาเนี่ย เราตั้งเพื่อว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงคนอื่นด้วยนะคะ ใครที่ได้ปฏิบัติเนี่ย รับรองคุณต้องเปลี่ยนแน่นอน เพราะว่าตัวแพรเองแพรก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ มันมี มันมีแนวทางอย่างนี้ค่ะว่าเราเคยอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ เราเคยฟังหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเสียง แล้วเราก็เคยปฏิบัติจาก จากหนังสือเล่มนี้แหละ แต่ว่ามันจะเป็นบางส่วนนะคะ ที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่เป็นส่วน ส่วนมากนะคะ มี มันจะมีบางส่วนอย่างเช่นการขอบคุณนะคะ การสำนึกรู้คุณอะไรเงี้ย เราเคยเรียนรู้ตรงนี้มาแล้วบ้าง แล้วมันทำให้เราเห็นคุณค่าตนเองเยอะขึ้นนะคะ เราก็เอาตรงนั้นนะคะ มาลงมือปฏิบัติ ในวันแรกนะคะ ก็คิดถึงสิ่งดีๆ ใช่ไหม การมีก้อนหินมหัศจรรย์ ก้อนหินก็ยังอยู่กับแพรทุกวันนี้นะ ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะ ยังใช้งานปกติ ทุกค่ำคืนก่อนนอนเรายังจะเอามากำ แล้วก็นึกถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้แม้แต่การที่เราออกมาไลฟ์สดให้ความรู้คน เราออกมาพูดหน้ากล้อง เราออกมาให้ประโยชน์นะคะ แม้เพียงเล็กน้อย เรายังต้องขอบคุณตัวเองนะคะ